ดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ วันนี้นะคะลุงป้าและทีมงาน YouTube นะคะ ก็ได้เดินทางมาถึงที่ขึ้นบ้านใหม่นะคะของ เอฟ ซี ชื่อลุงเต่า
ป้ายเขาเขียนอย่างนั้น
ลุงเต่ากับป้ายุพินนะคะ ตอนนี้นะคะทีมชะเอ่องานก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะคะ อืม นะ จ้าจ้า อ่าป้าก็ชุดแล้วนะคะ Stop
ตังปณิตังยาตัสสะกัสสะกยมุนิสมาหิโต นาเตนะธัมเมนะสมาธิกินเจ เอดัมเมธัมเมรัตนังปณิตัง
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ ก็ เขาเรียกว่ามีแอดมินมาด้วยนะคะ วันนี้แอดมินแอดมินน้องแอนนะคะ แล้วก็แอดมินอ้อนะคะ วันนี้เนาะ แล้วก็ทีมงาน YouTube นะคะที่สวนะคะ ก็มาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะคะ ก็ได้รับเกียรติจากลุงเต่ากับป้ายุพินนะคะ
จาตาเนตานิยุกานิหนเต เตทักขินายาสุกัตตัสสะสาวกาเอเตสุ
ก็ลุงป้าก็กำลังเตรียมนะคะ ที่จะไปมอบ ให้กับทาง เอ่อเจ้าของบ้านนะคะ เพราะว่าวันนี้เอ่อลุงเต่ากับป้า นะยุพินก็ขึ้นบ้านใหม่นะคะ อ่า ป้าก็ มีของที่จะไปมอบให้กับทางบ้านนะคะ
เอตัมปิสังเกนะตนัง
บ้านสวนลุงเต่า
บ้านสวนลุงเต่านะคะนี่นะคะ
อยู่ห่างจากนาลุงช่างประมาณสอง
นี่นะเอฟ ซี
นาวิจารุชดา เดมันติปิรัมปิสังเกระนังปณิตังเอเตปัสสเมหิมานะสัมภาวะเยอปริมาณังโอจังหะโตจาริยันตา
เป็นไงโอ้ยาชิตะลึงเลย ยาชิตะลึงมะม่วง นะโอ้ยาชิตะลึง เป็นไงยาชิตะลึงเหมือนแอดแอนตะลึงเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะจีนนะคะ โต๊ะจีน นะคะ ก็เป็นบ้านหลังเล็กๆนะคะ แต่ว่าน่ารักมากๆเลยค่ะ เมื่อวานนี้ก็ป้ายุพินนะคะ ก็มีงานรำนะคะ เก้าสิบสอง นางรำนะคะ ไปที่นานะคะ วันนี้ก็ เป็นการขึ้นบ้านใหม่นะคะ อ่ะ
อาปมาโนสังโฆ มานาวันตนิสริสมาเน อาหิวิสิกาสตปานิอุนานาภิสารโมติกา กาตาเมระสกตาเมปาริตา ปฏิกรรมตุพุทธานิโสหังนะโมภะคะวะโต
ไม่ได้ส่ง วันนี้มันจะเสีย
นะโมสัตนังสัมมาสัมพุทธานังอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ เอจาจาร หิปัสสิโก โอปนายิโกปัจจตังเวทิตาปวิญญหิภะคะวะโตสาวกสังโฆ กายปัมพมจาริโส ปาทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทักขินังอาทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทักขินาอาทักขินานิกัตตวานรวันตเต อาทักขิเนสักปัตตวาพุทธรัตนังโอสตังอุตมังวรัง อิตังเทวามนุสสานังพุทธเตเสนะโสตินานาสันตุปัตตวาสัพเพทุกขาอุปัสสเมตุเต สากัตตวาธรรมรัตนังโอสตังอุตมังวรัง ปาริราโมปัสสมานังธรรมเตเสนะโสตินานาสันตุปัตตวาสัพเพพยาวุปัสสเมตุเต สากัตตวาสังฆรัตนังโอสตังอุตมังวรังอาหุนยังปาหุนยังสังฆเตเสนะโสตินานาสันตุปัตตวาสัพเพโรคาวุปัสสเมตุเต ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยาปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจาเมหิสัมปรังบุญญาสัมปทานสัพเพเทวานุโมทันโตสัมปสัมมาสิทธิยาดานังดาดันตุสัตตยาสิรังราคันตุสัมปดาภาวนาวิรตาหนตุกัจจันตุเทวตากตา สาเบพุทธามรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอาราหันตานันตเตเจนะรักขัมบันดานิสัพพะโสภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สาบาพุทธานุภาเวนัสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนัสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนัสดาโสติภวันตุเต
อันนี้ก็ลุงช่างแล้วก็ทีมงานนะคะ ก็ได้เดินทางมาถึงที่บ้านลุงเต่าแล้วก็ป้ายุพินนะคะ ก็บรรยากาศก็นี่ค่ะ เอฟ ซี <coughs> อ่าก็นี่ก็จะเป็นโต๊ะจีนนะคะ ยามเช้าวันนี้นะคะ ก็แอดมินก็มาด้วยนะคะแอดมิน
ผ้าเข่าผ้าหนึ่งผ้าหวานผ้าหนึ่ง
นะคะ อ่ะ
พ่อใหญ่ถวายทาน
ก็ผู้ใหญ่บ้านก็อยู่ด้านบนนะคะ
น้ำน้ำ
อ่ะผู้ใหญ่บ้านอยู่ด้านบน
น้ำ
เป็นบ้านหลังเล็กๆนะคะ
น้ำ
ที่สวยงามมากๆ บนพื้นที่นะคะ ที่สวยงาม
น้ำ
นะคะ มีสวนด้วยนะก็จะมีสวนด้านข้างๆนะคะ
มา มาเลย
ปลูกผลไม้นะคะ
มา ผ้าเข่าผ้าหนึ่งผ้าหวานผ้าหนึ่ง
อ่า อ่าสวัสดีค่ะ
เออ มันจะมีเครื่องนะจะว่าเราเป็นลำซิ่งเลยหนัง
อ่ามันมาเสิร์ฟน้ำนะคะ
เครื่อง ดังมีฐานมามา เอาใหม่นะไอ เสียบอย เสียบอยเอาเครื่องใหม่นะเสียบอยนะเครื่องไม่ค่อยดัง เครื่องไม่ค่อยดัง
อ่า นะคะเขาเรียกว่าบ้านมีดาดฟ้าด้านบนนะคะ
เออ มือทำภาพเอาซื้อ
อ่าผู้ใหญ่ก็อยู่ด้านบนนะคะ ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านก็จะมีนางรำด้วยนะคะเขาเรียกว่าข้างล่างนะคะ ก็จะเปิดไว้โล่งนะ มีลมโกรกนะ แบบนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะ ในการสร้างบ้านสวนนะคะ ก็ข้างล่างก็จะลมเย็นสบาย นะคะ
ครับพระคุณเจ้าครับ
อันนี้ก็เตรียมที่จะกรวดน้ำนะคะ
ลำดับถัดไปก็จะเป็นพิธีถวายภัตตาหารนะครับ
อืม
โดยต่อด้วยถวายอุทิศถวายบุญอุทิศ
อ่าก็เตรียมที่จะกรวดน้ำนะคะโอ้โห
รำลึกถึง เจ้ากรรมนายเวรนะครับอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรครับ
<laughs> เจอจอใหญ่
แล้วก็พระคุณเจ้าก็จะอนุโมทนาผู้มาร่วมงานก็จะกรวดน้ำรับพรเป็นลำดับถัดไปครับเมื่อพร้อมแล้วก็ตั้งนะโมพร้อมกันนะครับ
<laughs>
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดี
นะ โม